คุณเคยมีอาการปวดหลังบ้างไหมและถ้าอาหารช่วยคุณลดอาการปวดหลังได้มาดูกันมี7อย่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอาการปวดหลังนะคะซึ่งบางท่านอาจจะเรื้อรังนะคะปวดอยู่ตลอดเวลาบางท่านก็ปวดเป็นช่วงๆนะคะก็ะขึ้นอยู่กับ ภาวะสภาพที่เกิดขึ้นนะคะอาการปวดหลังมีอะไรบ้างก็ที่นอนที่แข็งเกินไปนิ่มเกินไปยกของหนักหรือก้มขอกก้มยกของผิดวิธีนะคะการสูบบุหรี่กระดูกผุกนะคะมีภาวะอ้วนน้าหนักมากเกินไปแล้วไปกดทับกระดูกนะคะหรือปลายประสาทนะคะแล้วก็มีอาการออฟฟิศซินโดมก็คือนั่งทางานนานเกินไปไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะคะนี่ก็เป็น อุบัติการ์หรือปัจจัยเสี่ยงแล้วอาการปวดหลังมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นสัญญาณเตือนปวดหลังจากการยกของหนักก็มีกล้ามเนื้นอเสบนะคะหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะปวดแนวกระดูกกลางหลังนะคะก็คือปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกสันหลังหรือข้อต่อกระดูกสันหลังเริ่มมีปัญหาปวดหลังเยืองออกมาด้านข้างก็แสดงว่ากล้ามเนื้อหลังมีความผิดปกติปวดร่วมกับมีอาการชาและอ่อนแรงแสดงว่าระบบประสาทเส้นประสาทผิดปกติปวดร้าวเหมือนไฟฟ้าช็อตแสดงว่า เส้นประสาทอาจถูกกดเบียดนะคะจากน้าหนักหรือกระดูกที่ซุดลงมาทับไว้นะคะปวดหลังแบบละล้าเมื่อยๆอาจเกิดจากการใช้กล้ามเนื้อที่ผิดวิธีนะคะ ต่อมานะคะเราก็ต้องรู้ว่าวิธีแก้ปวดหลังมีอะไรบ้างทาครีมก็บรรเทาได้ค่ะเพราะว่าในตัวยาของครีมเนี่ยก็มียาแก้อักเสบยาแก้กปวดหลังอยู่นะคะแก้ก,การปวดหลังอ่าง่ายๆโดยใช้แผ่นแปะบรรเทาปวดใช้วิธีประครบเย็นนะคะเพื่อลดการอักเสบหรือบวมใช้วิธีประครบร้อนเพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะคะปรับปรุงพฤติกรรมไม่นั่งนานเกินไปนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการน,นั่งแขวงห้าง นะคะหรือการเดินโดยใส่ส้นสูงไม่จําเป็นก็อย่าเดินนะมากนะักเพราะว่าเป็นการเอาน้ําหนักกดลงที่ผิดท่านะคะการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมก็คือการดูเก้าอี้นะคะที่ซับพอร์ตสรีระโตทางานนะคะการวางแป้นพิมพ์เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขได้อย่างยั่งยืนอยู่นะคะต่อมาการรักษาการปวดหลังก็จะมีอยู่3แบบนะคะก็คือการฉีดยาการทํากายภาพบําบัดและการผ่าตัด นะคะส่วนวิธีที่เราอยากแนะนําในวันนี้ก็คืออาหารค่ะเจ็ดอาหารที่ช่วยลดอาการปวดหลังได้ก็มีปลาแซลมอนโอเมก้าสูงนะคะซึ่งลดการอักเสบได้นะคะและเพิ่มการไหลเวียนโลหิตได้นะคะผักคะน้านะคะขิงนะคะมีตัวต้านการอักเสบนะคะถั่วนะคะแล้วก็อะโวคาโดนะคะที่ช่วยลดอาการอักเสบได้นะคะส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการ ช่วยยืดกล้ามเนื้อและลดการอักเสบนะคะอย่างที่6คือโยเกิร์ตแล้วก็อัลมอนด์นะคะอัลมอนด์ก็ช่วยลดความเสื่อมของกระดูกได้นะคะแล้วก็ยังมีแคลเซียมและว,วิตามินดีเสริมการทํางานของกระดูกได้เป็นอย่างดีนี่คือ7อาหารนะคะที่เราแนะนําให้บริโภคและมีอาหารที่ไม่ควรบริโภคนะคะจะทําให้ยิ่งมีการอักเสบมากขึ้นก็คือกลุ่มอาหารแปรรูปชั้นสูงนะคะ นมและโยเกิร์ตที่มีไขมันสูงเกินไปเครื่องดื่มที่มีน้ําตาลสูงและขนมที่มีน้ําตาลสูงมากนะคะต่อมาก็คืออาหารทอดอาหารที่มีไขมันทรานนะคะอาหารที่มีผงชูรสมากเกินไปแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะหมอปอยอยากให้ติดตามคลิปเต็มๆนะคะที่ EP 5 3นะคะใน YouTube พักเฮลท์เฮิร์บนะคะท่านจะได้สาระแล้วก็ความรู้อย่างครบถ้วนมากกว่านี้อันนี้เป็นแบบสรุปให้ดูเฉยๆนะคะสำหรับอาการปวดหลังแล้วก็ ในจุดนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะ